สวัสดีครับผมทุกคนครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทคนิคที่ว่าก็คือ การหาคู่เงินที่จะเล่นนะครับโดยการจับคู่เรื่องความสัมพันธ์ของค่าเงินกันนะครับผม นี่ครับมาดูกันเลยนะครับผมวิธีการใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็จะต้อง เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ Finviz นะครับ f i n v i z dot com นะครับผมนี่ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับจะมาเจอหน้านี้นะครับผมนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าของ Finviz นะครับผม ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ตัว Forex นะครับนี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยครับ จะเป็นตารางของคู่เงินนะครับตารางของคู่เงินต่างๆนี่นะครับผมนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ มันก็จะมีสีแดงมีสีเขียวมีสีเทาหรืออะไรพวกนี้ครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าณช่วงเวลานั้นนะครับจะเป็น ช่วงเวลาที่คู่เงินคู่นั้นๆมีความอ่อนค่าหรือแข็งค่ายังไงนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนี่ครับ จะมาเจอตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับที่เราจะเอามาใช้ในการเลือกคู่เงินที่เราจะเล่นนะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างผมให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับว่าโดยเรานะครับโดยเราเอาตัว ยู เอส ดี เป็นหลักนะครับ คู่เงินค่าเงินของ ยู เอส ดี เป็นหลักนะครับผมแล้วก็ลองดูนะครับด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นการแข็งค่าของ ค่าเงินนั้นๆนะครับผม ส่วนด้านขวาจะเป็นการอ่อนค่าของค่าเงินนั้นๆนะครับก็คือเราจะดูนะครับว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับผม นี่นะครับถ้าสีเขียวก็จะมีค่าเงินของ ซี เอช เอฟ แล้วก็ เจ พี วาย นะครับ ตัวนี้คือสองตัวนี้จะมี ค่าเงินของเขาเนี่ยมันจะมันจะแข็งค่านะครับผมมันจะแข็งค่านะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็คือ นี่ครับ จะมีอยู่ห้าตัวค่าค่าเงินเนี่ยครับมี จี บี พี มี ซี เอ ดี อี ยู อาร์ เอ็น แซด ดี แล้วก็ เอ ยู ดี นะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นค่าอ่อนค่านะครับผมเป็นเป็นอ่อนค่านะครับตรงนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะดู ค่าเงินนะครับว่าค่าเงินตัวไหนที่แข็งค่าแล้วก็ค่าเงินตัวไหนที่อ่อนค่านะครับก็สังเกตสีนะครับผม สังเกตสีนะครับก็จะมีสีเขียวก็คือแข็งค่าสีแดงก็คืออ่อนค่านะครับผม และวิธีการจับคู่นะครับวิธีการจับคู่นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับวิธีการจับคู่นะครับเราก็จับคู่โดยแบบว่าเราเอาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย ของฝั่งที่แข็งค่ากับอ่อนค่ามาจับคู่กันนะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับว่าเราจะได้นะ นี่นะครับ คู่เงิน ที่มี ค่าเงินของ เอ ยู ดี กับ เจ พี วาย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับผม ค่าเงินของ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับว่า ถ้าเราเห็นนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า เราจะดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกของคู่เงินนะครับ โดยนัดณตอนนี้ คู่เงิน ในตลาด Forex นะครับ ให้เราดูว่ามี คู่เงิน ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามาหาดูว่า เจ พี วาย เอ ยู ดี นะครับ ใน Forex ไม่มีนะครับผม มันจะมีก็คือเป็น เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับ แล้ว เอ ยู ดี นี่นะครับ ตัวนี้มันอ่อนค่านะครับ โดยเราสังเกตนะครับ สังเกตตัวแรกนะครับ ตัวแรกเลยครับว่า ดูว่ามันอ่อนค่าหรือมันแข็งค่านะครับผม ถ้ามันอ่อนค่านะครับ โอกาสที่กราฟนะครับ จะมีทิศทางลงนะครับผม ก็เป็นไปได้สูงนะครับ แล้วยิ่งนะครับ ยิ่ง ค่าเงินของ เอ ยู ดี นี่นะครับ อ่อนค่าลงเยอะมากเลยนะครับ อ่อนค่าติดลบไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะครับ ยิ่งอ่อนค่ามากเท่าไหร่นะครับ แล้วยิ่งเป็นอยู่ตัวด้านหน้าด้วยแล้วนะครับ โอกาสที่กราฟมันจะวิ่งลงสูงก็มี วิ่งลงได้เยอะก็มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกราฟกันนะครับผม ในคู่เงินของ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับ นี่นะครับ หาดูเลยนะครับ คู่เงินของ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน เอ ยู ดี เจ พี วาย โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ยิ่งค่าเงินที่ขึ้นต้นด้วยตัวไหนนะครับ แล้ว มันมีการอ่อนค่าหรือมีการแข็งค่าใน เยอะๆนะครับ มากๆเนี่ยกราฟเนี่ยครับ มันจะวิ่ง ไปตามทิศทางของการอ่อนค่ากับแข็งค่าของค่าเงินนั้นๆเลยนะครับ นี่นะครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับผมนี่นะครับ ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าตัวค่าเงินของ เอ ยู ดี มันอ่อนค่าลงเยอะมากเลยนะครับ โอกาสที่กราฟมันจะพุ่งลงก็มีไปได้นะเป็นไปได้สูงเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เรามาดูคู่อื่นกันนะครับ ดูคู่อื่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการจับคู่นะครับ เราลองดูนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาคู่เงินข้างหน้านะครับ คู่เงินข้างหน้ามาจับคู่กับคู่เงินข้างหลังนะครับ สมมุติว่าเราจับคู่ที่ ซี เอช เอฟ นะครับ ซี เอช เอฟ ตัวเนี้ยมันมี คู่จับคู่กับอะไรได้บ้างนะครับผม แต่ที่ผมสังเกตดูนะครับ ค่าเงินนะครับ ที่ถ้าสมมติว่าเรามาหาตัวนี้นะครับ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะครับ ค่าเงินของ อี ยู อาร์ อ่อนค่านะครับ ค่าเงินของ ซี เอช เอฟ แข็งค่า แบบนี้นะครับ กราฟในคู่เงินของ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ ก็มันจะต้องลงนะครับ มันจะต้องลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่นะครับ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลงนะครับ ลง เพราะว่าค่าเงินของ อี ยู อาร์ นะครับ โดยเราดูตัวแรกนะครับผม ค่าเงินของ อี ยู อาร์ เนี่ยมันอ่อนค่าลงเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ มันอ่อนค่าลงไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ผมเล่นง่ายๆนะครับ โดยการจับคู่นะครับผม แล้วผมมีเทคนิคก็คือว่าเราจับคู่ในตัวสุดท้ายนะครับ ของด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ดูเลยนะครับ ว่าตัวสุดท้ายของด้านซ้ายกับด้านขวาตัวนี้ยิ่ง ยิ่งค่าของตัวอ่อนค่าหรือแข็งค่าเยอะๆมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่กราฟมันก็จะไปในทิศทางนั้นก็เป็นไปได้สูงมากเลยนะครับณตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือค่าเงินของ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับ นี่ครับ ค่าเงินนี้นะครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับ มันคืออ่อนค่าเยอะที่สุด และตัวนี้แข็งค่ามากที่สุดนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไปเล่นเลยครับ เข้าไปเล่นหน้า sell ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปเล่นหน้า sell ได้เลยนะครับ เพราะว่าค่าของค่าเงินของ เอ ยู ดี มันอ่อนค่าลงเยอะมากเลยครับ โอกาสที่กราฟจะลงก็มีไปได้สูงนะครับ ส่วนค่าเงินของค่าเงินของนี่นะครับ เราจับคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ็น แซด ดี นะครับ เอ็น แซด ดี แล้วก็มาจับในคู่เงินนี่ครับ อาจจะเป็น เอ็น แซด ดี เจ พี วาย แล้วก็หรือว่า เอ็น แซด ดี ซี เอช เอฟ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นี่นะครับ ตอนที่ผมลองดูก่อนนะฮะว่านี่นะครับ ผมจับคู่เงินนี้นะครับ เอ็น แซด ดี เจ พี วาย นี่น่าจะมีนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน กราฟก็จะต้องลงนะครับ นี่ครับ คู่คู่เงินตัวนี้นะครับ เอ็น แซด ดี เจ พี วาย นี่นะครับ ค่า N นี่ครับ อ่อนค่าเยอะนะครับ ส่วนค่า J นี่ครับ แข็งค่าเยอะมากครับผม เรามาดูกราฟกันนะครับผม เอ็น แซด ดี เจ พี วาย นะครับ มาดูหากราฟก่อน เอ็น แซด ดี เจ พี วาย นี่นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เอ็น แซด ดี เจ พี วาย นะครับ ค่าเงินของ เอ็น แซด ดี อ่อนค่าลงเยอะมากเลยครับ โอกาสที่มัน โอกาสที่กราฟจะลงนี่ก็มีสูงมากเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการเลือกวิธีการจับคู่เล่นนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมไม่ยากเลยนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูเพื่อนๆลองดูนะครับ ดูในนี้ครับ ดูในตารางตรงนี้ครับผม หรือไม่ก็ดูในนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ ดูสีก็ได้นะครับ ดูสีนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นสีเขียวกราฟมันก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นนะครับผมนี่ครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ สีแดงมากๆด้วยนะครับนี่ครับนี่สีแดงมากๆอย่างเงี้ยโอกาสที่กราฟจะลงก็มีสูงนะครับผมโดยเราไปดูคู่เงินนี่นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ เมื่อกี้ผมดูข้างล่างตรงนี้นะครับ เอ ยู ดี ตรงนี้นะครับ ยู เอส ดี นะครับ ค่า A นะครับ ค่าเงินของ เอ ยู ดี อ่อนค่าลงเยอะมากนะครับ ส่วนค่าเงินของ ยู เอส ดี ตัวนี้เป็นค่าเงินกลางนะครับ เป็นค่ากลางที่เราจะมาใช้ในการเปรียบเทียบนะครับผม ครับไปดูกราฟนะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับนี่นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กราฟลงนะครับ นี่ครับ เราก็มองฝั่งเล่นด้วยกันเลยมองไปที่ฝั่งหน้า sell นะครับผมนี่ครับ ลองดูนะครับ ผมไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆลองลอง ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมวิธีการจับคู่ วิธีการจับคู่ของค่าเงินนะครับ ค่าเงินที่แข็งค่า ค่าเงินที่อ่อนค่านะครับ โดยเราจะดูที่ นี่ครับ อาจจะสักสามคู่ก็ได้นะครับเนี่ยสามคู่ สามคู่หลังสามคู่หน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะใช้แค่ สองคู่ก็ได้นะครับ ที่มันแบบเห็นชัดๆนะฮะเนี่ย เห็นชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ จับคู่กันนะครับ ยิ่งลองดูว่า คู่เงินคู่ไหนนะครับ ที่อยู่ที่มีในในในตลาด Forex นะครับ ที่มีอยู่นะครับ เราดูตัวหน้ามันนะครับ ว่าตัวหน้ามันแข็งค่าหรือมันอ่อนค่านะครับ ถ้าตัวหน้ามันอ่อนค่านะครับ เราก็มองหน้า sell ครับ ถ้าตัวหน้ามันแข็งค่านะครับ เราก็มองหน้า buy นะครับ นี่นะครับผม ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะ ซี เอช เอฟ ซี เอช เอฟ จับคู่มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกราฟก่อน ซี เอช เอฟ นะครับ แข็งค่า ซี เอช เอฟ มีแต่ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย นะครับ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย แข็งค่าทั้งคู่นะครับ ก็ โดยคู่เงิน คู่เงินของ ซี เอช เอฟ ตัวนี้นะครับ มันอ่อนค่า ส่วน เจ พี วาย มันแข็งค่า เราดูข้างหน้านะครับ เราดูข้างหน้านะครับ ว่าข้างหน้ามันอ่อนค่าและมันแข็งค่านะครับ ตัวนี้อ่อนค่านะครับ ซี เอช เอฟ นะครับ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูกราฟก่อน นี่นะครับ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย ซี เอช เอฟ อ่อนค่านะครับ เราก็มองหน้า sell นะครับผมมองหน้า sell นะครับ เจ พี วาย แข็งค่านะครับผมเราไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ดูแต่ตัวหลังไอ้ดูแต่ตัวหน้านะครับ ดูแต่ตัวหน้าก็พอนะครับ ผมตัวหน้านะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูดูค่าเงินณตอนนั้นนะครับ แล้วเราก็มาประกอบการตัดสินใจในการเลือกฝั่งเล่นนะครับ ถ้าอ่อนค่าเราก็เล่นฝั่ง sell ถ้าแข็งค่าเราก็เล่นฝั่ง buy ครับง่ายๆนะครับ ผมไม่ยากนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ผมเพื่อนๆครับ เทคนิคนี้ไม่ยากนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ๆ นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ